เฮ้ยเจ้าหนู
อธิบาย
ฉันเริ่มเบื่อที่นี่แล้วว่ะ
ไป
ทำไมอ่ะ
ว่า
โอ้โห ก็ดูสิ แค่สร้างมาเฉยๆนะฉันก็ไม่น่าไหวแล้วนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันน่ะจะพานายไปดูเครื่องบินลำใหม่ ที่เราเพิ่งสร้างมาน่ะ จริงเหรอเจ้าหนู จริงสิ เดี๋ยวฉันจะบอกทางนายละกัน สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับ Lambo Studio
คือทุกคนอยากได้ตัวนี้มากเลยนะคะ
ก็เจ้าหนูบอกว่าพวกเราสร้างเครื่องบินมาใหม่ แบบสดๆร้อนๆ นี่ สดๆร้อนๆนะครับ นี่นายไม่ให้นายพูดเลยโอ้โทษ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  นี่เครื่องบินลำใหม่เราอ่ะ นู่นน่ะเห็นเครื่องบินลำใหญ่ๆปะล่ะ เฮ้ย นั่นนายซื้อมาต้องกี่ล้านอ่ะ โอ้นิดนิดหน่อยหน่อยเองแค่สามล้าน ฮะ สามล้านเลยเหรอเจ้าเจ้าหนูนี่ ใช่ใช่ใช่ ซื้อมาต้องแพง ก็ใช้บ้างนะสิ ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันใช้บ้าง ท่านผู้ชม โอ้ใหญ่มากอะท่านผู้ชม ใหญ่มาก เปรียบเทียบกัน ใหญ่มาก นายก็ลองขับดูสิ ได้เลยเจ้าหนูจึ๊บ
นี่ก็ เล็ก ในการที่จะ
จึ๊บเอ้ยติดติด
พันนะคะ
เออ โอเค
จะมีได้
เอ๊บเอ๊บ
พันแล้วก็บวก
เอ๊ะ
ตามระดับความสามารถ
ขับหน่อยละกัน เอามาใช้หน่อยก็ยังดีหน่อย ฮะ
แต่ด้วยมัน
ขับไปเลย ขับขับ
ตัวนี้มัน
ขับเครื่องบินกัน เสียงดังมาก เสียงดังมากเลยท่านผู้ชม
แต่ว่าที่บ้านเนี่ยส่วนคนเนี่ยตัวอื่นมันจะได้ไม่ได้แต่ตัวนี้จะได้นะคะ
ไปเลยสนามบินแล้วนะเอาเหรอ โทษทีโทษที
เดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายแค่ตรงนี้แล้วกัน
ลงดิน เฮ้ยเครื่องเครื่องบินดับอ่ะ
แล้วก็
ทำไมดี
ทีเนี่ยไปอย่างนี้
ไม่รู้นะเครื่องบินดับเนี่ย
นะคือรู้สึก เป็นซีรีส์การ์ตูนนะตัวกันในการก็รอดได้
เอาเครื่องบินดับด้วยนะผู้ชม
คือช่องอะไรก็ได้นะแต่ว่าตัวเป็น ถ้าเป็นช่องแบบนี้อยากเป็น อืม
ไปกินข้าวยัง
โอ้โห
ฮะ
สลัดสลัดเครื่องบินเลย
แต่ว่า
เย้
ฮะลุงเกียง
กินข้าวยัง
อยาก
ไปกินยากับข้าว
อยากกินลุงเกียงอยู่ค่ะอยากกินอยู่
โอ้โห นี่นายนายครับฝีมือได้เนี่ยหัวแตกจริงๆ
เอาละ พอแล้วเดี๋ยวบอก
โคตรดี
คอมโบเบาๆพี่ก้าช่วยเบาหน่อยได้ไหม
แต่ยังไม่ได้อะไรเงินสามล้านมา
โอเค
ก็นะ
แล้วต้องหัวข้อคืออะไรเนี่ยคือ
นี่ ฉันแนะนำให้นายขับเครื่องบินลำนี้ลำนี้เลย
คอยเดี๋ยวนะทุกคน วางอย่างนี้
จริงเหรอจริงดิ งั้นกลับไปด้านนี้กัน
ทุกคนอันนี้คือมันไม่เกี่ยวนะว่าวางตัวไหนมันมีเขามันไม่มี คือแบบแค่แค่มันมีเขาแต่
ฉันสร้างมาสดๆร้อนๆเฮ้ย
แค่มันไม่ได้อยู่แล้ว
ขโมยสมบัติได้ไหมเนี่ยไม่เอาน่ะไม่เอาน่ะ
คืออันนี้จะบอกว่าก่อนนะคะไม่ได้
ไม่ไม่ขโมยดีกว่า ไหนล่ะเครื่องบินไหนที่นายบอกไว้อ่ะ นี่มันอยู่ฐานที่สองนี้
เรานี้นะผมก็เลยอยากให้รอดได้จริงๆเพราะ ใช้ไม่ดี
ไหนดูสิ โอ้โห เครื่องบินลำเทพมากเลย จริงบอกแล้ว
<laughs>
นายก็ลองเปลี่ยนสีดูสิ ตัวนี้ฉันไม่เอาอ่ะ
แต่มันทุกคนรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบ
โอ้
ว่าตั้งแต่
นายจะเอาสีอะไรดีอ่ะ ฉันชอบสีส้มกับสีแดงนะ แต่ถ้าเอาได้ดีจริงๆอ่ะฉันชอบสี
ใช่ใช้เสียงเสียง
ฉันชอบสีเนี่ย สีส้มมากกว่า
เสียง
เฮ้ลองขับดูหน่อยนะ โอเคโอเค เหมือนเครื่องบินรบเลยอ่ะเออนั่นน่ะสิ
ทุกคนก็ต้องกดตรงนี้ตรงคำว่าวางมันทำด้วยนะกดรออยู่
ไปกัน
คนให้เลยนะ
โอ้เครื่องบินรบชัดๆเลย
ก็มันก็รอดอยู่นะ
เหรอนี่
แล้วแล้วดันเอามา
แล้วฉันก็ได้สร้างฐานกันไว้ด้วย
มันรอดได้อยู่
เฮ้ยฐานอะไรอ่ะ
มันรอดได้อยู่แล้ว
งั้นก็นายก็ โดดตรงไปเลยนะโอเค
มันไม่ใช่
ปึ๊บ
เนี่ยมันรอดได้อยู่แล้ว
ตรงมาแล้วปุ๊บแล้วก็หักเลี้ยวต่อ
อยู่แล้ว เขาก็ต่อผมผมทำให้ตัวเอง
ฮะ ลดความเร็วลง
ก็เลยใช้ไม่ ได้เพราะว่าผมไม่ชอบแต่ว่าไม่ชอบ
เปิดล้อ ฮะเนี่ย เปิดล้อไว้นะ ทาง landing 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 ฮะ ออกแล้ว ปิดเครื่อง
โอเค
ว้าวว้าว
โอเคเปิดที่ด้วย ไม่มีเพราะว่าเขาบอกว่า
โอ้โห นี่นายทำไว้เหรอเนี่ย
ยี่สิบยี่สิบห้าอย่างนี้
ใช่แล้วเนี่ยต้องการเงินอีกตั้งร้อยล้านต้องกี่พันล้านล่ะ
เดี๋ยวอะไรนะขับประกบนะประกบ อะไรนะประกบชนะ
อันนี้ยี่สิบล้าน ก็นายก็อะไรกันไปนะ
ชนะประกบ โอ้มันยากไป
เพราะจะไม่มีอะไรเสริมแล้วล่ะ
ที่มีด้วย
จริงดิใช่ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเก็บเงินไว้ประมาณสิบห้าล้านบาท แล้วฉันจะมาซื้ออันนี้เฮ้ยจริงเหรอ จริงจริง งั้นก็ แล้วร้อยห้าสิบล้านเนี่ยล่ะ
โอ้
เป็นเครื่องบินรบน่ะ มันเป็นเครื่องบินรบ
ที่เดี๋ยวพวกเราจะเปิดที่แพ็ค
เออท่านผู้ชมฮะเพราะว่าผมพูดเสียงดังไม่ได้นะคะเพราะว่า
ต้องหาคนยากที่แบบว่าเขาทำอะไรไม่เป็นอย่างนี้
น้องเขาน้องน้องขอน้องช่องเบอร์วัสตูดิโอก็ทำคลิปเหมือนกันนะครับก็ไปติดตามด้วยนะ
ผมก็ว่าที่เข้า กดแหลม เนี่ยนะ เขาแบบเป็น
โอ้โห
หามาคน
งั้นนายก็กลับฐานนายเลยนะ
คนกำลังมา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะเอาเครื่องบินไปเก็บด้วย
เอ๊ะ
โอเค
เพิ่งรู้เนี่ยว่าขึ้นทางนี้ได้
ปึ๊บ
ไม่ค่อยมีเพิ่งรู้ที่มีโอเค เดี๋ยวโม่ เดี๋ยวโม่
ไปกัน
เฮ้ย จะบอกว่าจะเอาบี้ได้
ไปกัน
อะนี่ว่าจะเอาบี้ได้ ก็ไหนอะทางเขาไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร
ชะลอ
ช่วยเคลียร์ด้วยก็จะกระโดดได้ โอ้ยได้ได้ได้ โอ้โหทุกคนและบรรยายสุดแค่นี้แล้ว ที่ทุกคนอยากจะพาไปสถานที่ ที่มัน เป็นที่สามารถอะไรได้บ้าง
เนี่ย ฉันจะเสกใหม่นะโอมจงมาเพียง
ที่ ทุกคน
เนี่ย
โอ้ผมไม่ ทำไมจะเอาพี่ยากอย่างนี้นะบางคนมันก็ทำไม่ได้เลยคือบางคนมัน
อ่ะกลับไปที่ฐาน
ทุกคนนี่เดี๋ยวจะบอกทางให้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่ามันมีตรงนี้อันนี้ถ้าเกิดคนไหนไม่เข้าใจก็ถือว่า
เก็บเงินไปเรื่อย โอเค เก็บเงินให้ถึงสิบห้าล้านละกันง่ายๆโอเคโอเคโอเค ฮึบ
นี่คือแบบเขาจะแบบให้กระโดดแบบนี้
แล้วเนี่ยโอ้สิบล้าน
กระโดดแบบนี้แล้วพอแบบนี้เราก็กระโดดตามปกติ
เราอีกแค่นี้สามล้านโอเค
แล้วของก็
เออฉันลืมบอกไปนะว่าฉันมีเครื่องบินน้ำด้วย
ของถ้าเรารู้ว่าจะต้องกระโดดที่นะแต่ที่
เฮ้ย จริงเหรอ
สุดนี้ต้องรู้ถ้ากระโดดขึ้นมาก็จะตกลงเลย
จริงสิ ฉันมีเครื่องบินตั้งนานแล้ว โอ้ my god
ที่จะต้อง
ทีแรกนายก็ไม่บอกด้วย โอเคงั้นก็ ไปขับกันเลยไหมล่ะ โอเคโอเค ไปขับกันเลยดีกว่า ลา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 เอ๊ะอะไรสี่สิบล้านเนี่ยก็คือเรือยอชต์น่ะจริงเหรอจริงสิ แล้วก็ฝั่งนี้ไอ้ตรงตรงเนี้ยสิบสามสิบสามสิบห้าล้านก็เป็นเรือโบ๊ทนะ เฮ้ย ช่วยด้วยอู้ ช่วยด้วยช่วยด้วย จึ๊บ ไปลองขับกันดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนดับกลางน้ำเลย ดับกลางน้ำเลยอ่ะ โห เออเนี่ยเป็นไงว่ายถอยหลังแน่ เนี่ย รีบรีบมาที่ฐานเลยด่วน ปึ๊บปึ๊บโอเค ไปสร้างเครื่องบินใหม่จบ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ล้วนล้วน เอาใหม่ เราเอาใหม่ก็เป็นนะ ฮึบ เอา มาละ ฮึบฮึบฮึบ นี่ ว้ายนายทำให้หัวแดงมาก ฉันขอโทษ อืม เฮ้ยดีนะที่มีคนมาช่วยเราได้นี่ เฮ้ย ก็โอเค ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย แล้วผมลืมบอกนะ วันที่ยี่สิบหกครับ มีคู่ คู่ คู่ลีกยุโรปนะครับก็บาเยิร์นมิวนิก เฮ้ยไม่ใช่ดิ เออบาเยิร์นมิวนิกถูกแล้วถูกแล้วเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเฮ้ยเจอกับแมนยูนะครับก็ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บ๊ายบาย เย้